โอ้ย โอ้ย อึบ อึบ ไลฟ์สตรีมแบบกากๆแบบนี้แหละ อ่ะ มา สวัสดีครับผมก็ผมนาย JJX นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Inazuma Eleven Go Striker 2013 ภาพกากหน่อยขออภัยเด้อ ไม่ใช่ภาพดิเสียง เพราะว่าเสียงมัน ไม่ค่อยดีครับ
稲妻イレブン GO ストライカーズ。
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันลื่นจัง
データを選ぼう。
เอ๊ะ ปกตินี่ไม่ลื่นขนาดนี้นะ หรือผมไปตั้งค่าอะไรมันไว้วะ มันถึงลื่นมากเลยอะ
遊びたいモードを選ぼう。
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย <laughs>
サッカー部早速だけど、もちろん。
เอาเป็นว่าผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไปออกก็เอาชื่อนี้ก็แล้วกันนะ น่าจะอ่านว่า Inazuma Eleven นั่นแหละ
かっこいい。じゃあまずはじめ、次に、そしてキャラバン、次はその最後はキャラバンや。これでさあ始めよう。
โอเค เอ้ เฮ้ย เจ๋งเว้ย frame rate เดี๋ยวดูทุกคน frame rate เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวร่วงอยู่ เฮ้ย แต่ว่าเสียงไม่กระตุกทุกคน จะมีกระตุกบ้าง มีกระตุกบ้าง เฮ้ย แต่ปกติผมเล่นนี่แม่งกระตุกกระจายเลยนะ <laughs> เฮ้ย ประวัติศาสตร์ มันจะเป็นอินาซึมะ ภาคบนอะไรสักอย่างเนี่ย
サッカーやろうぜ。
อย่าพูดพร่ำทำเพลง ซึ่ง เปิดดูคอมเมนต์ก็ไม่น่าจะมีหรอก ไป
さあ試合前の準備だ。
มันก็ต้องทีมนี้แหละ เอ เดี๋ยวนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ ขอแป๊บนึง เออ <laughs> ตั้งปุ่ม ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ดิ setting ปุ่มมันกดตรงไหนวะ เฮ้ย ผมจำไม่ได้แล้ววะ ทุกคน <laughs> setting คือย้ายปุ่มอ่ะ ผมจำไม่ได้ละ ย้ายปุ่มมันตัวไหนวะ ไม่ใช่ อันนี้เปล่า เออ ย้ายมาแถวๆนี้ โอเค
試合開始だ。
เพราะว่าถ้าไม่ตายมันต้องกดปุ่ม B นะ ผมคุ้นๆ ใช่ใช่ ใช้ปุ่ม B เอาแบตจะหมดอีก
さあ緊張のキックオフです。今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。実況は角間啓太でお送りします。
กับ A ส่ง ส่ง ผมจำชื่อได้ไม่ได้ทุกคนว่ะ
両者とも一歩も譲らない。
ส่งกลับไป
わしに任せるぜよ。
ส่งกลับไป ส่งกลับไป ส่งไป
なんとかなる。
両者とも一歩も譲らない。
お前たちのサッカーを見せてやれ。
ส่ง ส่ง มันลื่นอย่างนี้ก็ต้องส่งไปเรื่อยๆ
頑張って。
ส่ง
両者とも一歩も譲らない。
ส่ง
兄さんのためにも。
ส่ง ได้เวลา ได้เวลาแล้ว ไปเลย เดี๋ยว
デビルバース
อ๋อเดี๋ยววิวเบิร์ดเหรอวะ <laughs> ผิดท่า
強烈な必殺シュート。
マジンザハンド。
มาจินเดอะแฮน
ゴール。
หัดมันสยบฟ้านั่นแหละ
先制点が決まった。
これが俺の実力だ。
ภาษาไทย มาจินซะ
ライオン中のキックオフで試合再開です。
ฮันโด ปึ๊บ เอ๊ะ ปุ่มในสไลด์นะ จำไม่ได้ละ ส่งก่อน ส่ง
両者とも調子が良さそうです。
ไปเลย
僕たちも頑張ろう。
นี่มีท่าแรก
よし。
ปึ๊บ ปั๊บ
フライングフィッシュ。
แฟรงกี้ในวันพีซไม่ใช่คนละแฟรงกี้
素晴らしい威力だ。
マジンザハンド。
เพราะว่าเป็นด่านแรกมันก็เลย รับไม่ได้ แรกๆมันจะอย่างนี้แหละทุกคน
決まったね。
พอไปหลังๆมันจะตึง
ライオン中のキックオフで試合再開です。
ถ้าเราไม่ฝึก โคตรตึงเลย ทิ่มเลย
行くぞ
行くぞ行くぞ。
今日は実にいい試合ですね。
ตรง เห็นมา
いい感じじゃね。
จัดการ เทนมาก็เป็นท่าหนึ่งนะ นี่เป็นการละครตัวเอกได้อย่างเดียว เทนมาไม่ใช่เทนมา มักวิน
凄まじい威力だ。
เฮ้ย เมื่อกี้มือเตะซ้ำได้ อันนั้นแน่เลย
マジンザ
อะไรวะ
ハンド。
รับได้มันเตะไกล ลืมดู
キーパー止めた。
มันเตะผ่านเตะแฟเทชิโม่ได้นี่หว่า
させるか。
เอ้ยหมดเตะไปนู่น
任せろ。キーパー止めた。
โอ้ ยหมดก่อน ปุ่มอะไรสไลด์ว่าจำไม่ได้ละ โอ้
ローリングキック。
โรลลิ่งคิก
なんというシュートだ。
ท่าสองจัดไป Defense of Gaia เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงมันไปก่อนล่ะ
キーパー止めた。
任せろ。
เออ
キーパーナイスセーブだ。
โอ้ โอ้
ドンピシャだぜ。
โอ้
わしに任せるぜよ。
両者とも調子が良さそうです。
มาแล้ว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 ไปเลย ไซไวเดอร์
サイドワインダー V2。
ไวเดอร์ไว
強烈なミサイルシュート。
マジンザハンド。
ゴール。
เรียบร้อยปอดเอนโด
突き放した。
見たか。
จนแห้งแล้ว <laughs> คราวนี้ก็
ライオン中のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。行くぞ。
เอากด B กด B
一方的な試合になってきました。
เฮ้ยมันจะเข้าพระสาร ระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม มันเป็นยุคแรกอะนะ
強烈な必殺シュート。
ซ้ำเหรอวะ ลูกเตะระบำเพลิงพญาไก่เล่นลมแล้วก็ดราก้อนคลาส
なんとシュートチェインです。
อีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นการให้เกียรติ วันแฮน เป็นการให้เกียรติ
キーパーナイスセーブだ。
จะรับ ไว้ด้วยความ เต็มใจ
みんな頑張って。
เฮ้ย
さあ前半終了目前。
บังอาจ สไลด์หลังเลย ไปตรงนู้น
キーパー止めた。
ドンピシャだぜ。
มาเตะฟอร์เฟชชั่นอลนี่แหละ
任せろ。
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้แย่งเว้ย ฟอร์เฟชชั่นอล
フォルテシモ。
แล้วทำไมเสียงไปก่อนวะ เดี๋ยว
凄まじい威力だ。
ゴッドハンド。
เออเนี่ยเสียงมันไปก่อนทำไมวะ
決まった。
เอ
これが俺たちの力だ。ライモン中のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
โต สไลด์ใส่เลยนี่
はあ。さあロースタイムに入りました。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
大丈夫、守りきれる。
กล้าดียังไง มันกล้าดียังไง กล้าดียังไงกล้าดียังไงกล้าดียังไง
ここで前半終了。
โอ้ หมดละหมดละหมดครึ่งแรก สะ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 สวย 4-0ต้องบอกว่าตอนนี้บอทมัน
さあ後半戦始まりました。このまま勝敗が決まってしまうのか。
ยังไม่เก่งมากครับ ต้องช่วงหลังๆบอทถึงจะเก่ง
任せて。
一方的な試合になってきました。
เอ้ยโดนแย่งเรียบร้อย
クイックドロー。
ควิกโด
ここは止めた。
この試合
ไปส่ง
勝ちに行く。
ต้องส่งแล้ว
一方的な試合になってきました。
เอ้ย เอาเว้ยไม่ได้ไม่ได้อย่า อย่า
最後は俺が蹴る。
อย่าเข้ามายุ่งอย่าเข้ามายุ่ง จะเตะเว้ย Devil Bird อีกแล้ว Devil Bird โอ้ เอฟเฟกต์ Devil Bird ผมว่าโคตรสวยอะ
シンマジンザハンド。
แม่เสียงไปก่อนเลยอะเฮ้ย
キーパー止めた。
เฮ้ย อยู่ดีก็รับได้อะไรกัน
グレネード
Grenade Shot
なんというシュートだ。
มีการให้เกียรติ จะรับด้วยท่านี้
バーニングキャッチ。
ถ้าเข้าก็เข้าแหละ
キーパーナイスセーブだ。
ต่อให้ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม
なんかいけそうかも。
มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม
一方的な試合になってきました。キーパーナイスセーブだ。甘いな。
เยอะเยอะเยอะ แล้วไงมีการซัดเลย เรากด B เรากด B มีใครอยู่ข้างหน้าไหม เขาวิ่งตับตุ้มอันนี้ไม่ใช่ลูกเตะครับเป็นลูกส่ง มีแฟนโทชิโม่อ๋อไซไวเดอร์เลเวล1
サイドワインダー
ไอ้มีทูวะ
V2。
เอ๊
なんとシュートチェンジ。
จัดไป
マジンザハンド。
โอ้ เสียงมันไปก่อนทุกคนก่อให้
これは圧倒的だ。
遅かったな。
ライオン中のキックオフで試合再開です。
ไว้เอ้ย ไป
ファイヤー
มีโอกาสวิ่งไปข้างหน้าแล้ว ไฟเยอร์ทอนเดโดอ๋อ
なんというシュートだ。
เพื่อเป็นการให้เกียรติทำท่านี้ไป <laughs> ผมให้เกียรติคุณ
バーニングキャッチ。
มากเลยนะเนี่ย
キーパー止めた。
兄さんのためにも。
ไกลไปอ่ะ เฮ้ยแฟรงกี้แฟรงกี้ ไปเลยแฟรงกี้
一方的な試合になってきました。
แฟรงกี้จากเรื่องวันพีซไม่ใช่คนละเรื่องอีกแล้ว
フランキー、
<laughs> แฟรงกี้
強烈な必殺シュート。
ในเรื่องมีคำว่าเตะปลาบินใช่ไหมเออ ทำไมวะ
よし、決まったな。
แฟรงกี้ โอ้ ขาดไปเลยคนหนึ่ง
ライオン中のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
เฮ้ย โอ้เรียบร้อย
これはファウルを取られました。さあフリーキックで試合再開です。キーパー止めた。
แอด
任せて。
กิ้งปับ
なんか飽きてきちゃった。
เอาไปเลย ไปเลยเอาไปเลย
一方的な試合になってきました。
เอาไปเลยหน้าประตูเลยเอาไปเลย
ボルテスモ、
โอเคชิโม หัว
凄まじい威力だ。
เสียงจะมาไวกว่าหรือว่าภาพมันมาช้าวะ
ゴール。
เออ ตอนนี้เรียกว่ายิงพรุนยิงพรุนเพราะเป็นช่วงแรกไง
最後まで気を抜くな。
แล้วก็ด่านมันดาวเดียวด้วยช่วงแรก
ライオン中のキックオフで試合再開です。
เราจะโอพีมาก
任せろ。
一方的な試合になってきました。
ส่ง ส่งสิครับ
みんな頑張って。
ส่ง ส่ง ส่ง
一方的な試合になってきました。
ส่ง
はいっす。
ส่ง
通さないっす。
มา
まさに鉄壁のディフェンス。
任せろ。
ช่วงมีโอกาสกูไม่ได้เตะเลยวะ สักหน่อยนะแต่มีโอกาส
さあ後半終了目前、このまま終わってしまうのでしょうか。
僕たちも頑張ろう。
เอา
今だ。疾風ダッシュ。これは止められない。
เลี้ยงเยอะจัด เอาบอลมาก่อนเอาบอลมาก่อน
さあロスタイムに入りました。
กดอะไรสั่งใช้งานวะ
落ち着いていこう。
เฮ้ย ไหน หูทู
やってやるぜよ。
พูดก่อนเลย
伝来
โอ้ พูดก่อนเลย
凄まじい威力だ。
マジンザ
เหลือ 10% แล้วเดี๋ยวเล่นตานี้ก็ปิดไลฟ์ก่อน มาลองทดสอบดูเฉยๆว่าไลฟ์ได้จริงหรือเปล่า
決まった。
これが錦龍馬の実力ぜよ。
ความจริงมันต้องชื่ออะไรมากกว่านี้นะ
ライオン中のキックオフで試合再開です。
ผมยังไม่รู้ระบบดีเท่าไหร่ ลองไลฟ์ดูเฉยๆ มิใช่อะไร
ここで試合終了のホイッスル。
โอเค จบ
勝利です。素晴らしい熱戦でした。
เปียสมาอีเลฟเว่นชนะเปียสมาอีเลฟเว่นภาคใหม่ชนะภาคเก่านะครับ
実況は角間啓太でお送りしました。
ได้มา300ความสัมพันธ์สุดยอด โอเค คือเราทำให้ความสัมพันธ์มันเต็มแม็กซ์แล้วจะได้ใช้ท่าพิเศษได้ ใช้ท่าประสานท่านู่นท่านี่ด้วยกันได้ โอเค
みんな頑張ろう。
โอเค
サッカーっていいよね。
อันที่จริงนี่
ここからは俺の指示に従ってもらおう。
ทีมที่เก่งที่สุดนี่ก็คือทีมต้นเกมนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย
お前たちのサッカーを見せてやれ。
ทีมต้นเกมอะเก่งมาก ทีมเริ่มต้นเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 
この試合勝たせてもらう。
ยัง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  พูดไปก่อนเลยว่าทีมต้นเกมเก่งสุดแล้ว ผมว่า ไม่มีทีมไหนเก่งกว่าทีมต้นเกม เอาเป็นว่า อิดเซฟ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  ผมเคยเล่นจบไปรอบนึงแล้ว แต่ว่ายังปลดไม่หมดเลย รอบนั้นคือไม่รู้ว่ามันไปยังไงต่อ เอาละ ยังไงก็ปิดไลฟ์เลยก็แล้วกันนะ เพราะไงก็ไม่มีคนดูหรอกเด้อ ไปละ